กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีเดียวกันทุกคนเลยนะครับ <laughs> อยู่กับพี่ฟู <coughs> แล้ววันนี้ก็หาเกมเล่น ซึ่งเกมในวันนี้มีชื่อเกมว่า CitamPi นะครับผมมีภาษาไทยด้วยนะ ไปภาษาไทย หัวฟูฮะไป โอ้ อันนี้ตัวเราเหรอเนี่ย Holy shit โอ้ ฉันไม่ต้องการที่จะแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้น อันนี้ตัวละครเราแม่เนี่ย อันนี้คุณแม่เราพูดนะฮะ ได้โปรดเถอะลูก โปรดคิดมาอีกครั้งหนึ่งนะลูกนะ โอ้ เราจะทำอะไรได้อีกลูกชาย นั่นเป็นทางเดียวที่จะชำระหนี้เราได้เชี่ย ครอบครัวเราติดหนี้กันเหรอ นอกจากนี้ลูกสาวของฉลามเงินกู้ แอบชอบลูกอีกด้วยนะ โอ้ นี่คือรูปถ่ายของเธอน่ะ ผมเห็นลูกถ่ายของเขาแล้วแม่ ว้าว holy shit แค่คิดก็จะอ้วกแล้วอ่ะ โอ้ my god <laughs> อันนี้เราต้องไปแต่งงานเพื่อชดใช้หนี้ให้บ้านเราอ่ะเนี่ย ผมไม่ต้องการที่จะแต่งงานกับคนพันนั้น โอ้ ผมคนที่จะแต่งงาน มันก็ควรจะอยู่ด้วยความรักสิแม่ไม่ใช่เงิน แต่ลูกแน่ใจเหรอว่า จะไปตอนนี้น่ะ ครับพ่อผมตัดสินใจแล้ว มันไม่ง่ายเลยนะลูกการหางานน่ะท้ายที่สุดแล้ว ลูกก็เพิ่งจบมัธยมปลายเชี่ยเราเพิ่งจบมัธยมเองเหรอเอ้ยชีวิตเหมือนพี่เลยว่ะ <laughs> อย่างน้อยก็ต้องลองดูครับแม่ ใช่ลูกชาย แต่เราก็มีเวลาเพียง10 สัปดาห์ในการชำระเงินกู้นะ โอ้โห10 สัปดาห์เองเหรอเนี่ย ผมจะพยายามหาเงิน ก่อนวันครบกำหนด เราคงได้แต่อวยพรให้กับเจ้านะลูกเอ้ย แล้วไม่มีทางเลือกอื่นในการชำระหนี้แล้วนะลูก ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับแม่ ไม่ต้องเป็นห่วง อ่ะเอาสร้อยเส้นนี้ไปนะลูก ลูกสามารถมันจะช่วยลูกได้ ลูกเอ้ย แม่หวังว่าจะช่วยลูกได้ทุกเมื่อ เมื่อลูกต้องการเงินเพิ่มนะ เอาสร้อยไปขายนะลูก ได้สร้อยคอคุณแม่มา <laughs> มีงานพ่อมีงานต้องทำ โอเค พ่อไปก่อนแล้วฮะ เหมือนโอ้ my god โอ้ my god คุยกับแม่ฮะ ระวังตัวนะลูก หัวฟู บอกลาแม่ พ่อสูดอากาศ ไม่มีอะไรหรอกลูก มันทรายเข้าตานะโอ้ยพ่อร้องไห้เยี่ยพ่อร้องไห้ ไม่เป็นไรนะพ่อไปตามถนน ได้เลยคุณพ่อ พ่อไม่เป็นไรนะ หลังจากนั้นไม่นานฉันก็มาถึงที่เมืองเชียนี่ในเมืองอันเนี้ยเราต้องดูแลตัวเองฮะเนื่องจากพ่อแม่ก็คือจะให้เราแต่งงานเพื่อชดใช้หนี้นะฮะ ฉันใช้เงินไป100 บาท เพื่อมาที่นี่ต้องหาวิธีหาเงินอย่างเร่งด่วนเลยอ่ะ ฉันจะต้องทำงานอะไรสักอย่างอ่ะ มองซ้ายมองขวาเอามีคุณลุงเหรอ คุณลุงนายทัศน์ว่ะเฮ้ยเอ้ยหนูมีอะไรฉันช่วยหรือเปล่าอ่ะ สวัสดีครับ ผมแค่ต้องการเงินน่ะ ผมมีปัญหาเรื่องเงินเล็กน้อย คุณลุงสามารถ ผมเส้นนี้ได้ไหมครับผมจะเอาสร้อยเส้นนี้มาขายคุณลุงได้ไหมครับ ถ้านั่นคือสิ่งที่นายต้องการฉันบังเอิญมีโรงรับจำนำนายสามารถเอาอะไรไปขาย ตรงนั้นได้เลยนะเพื่อแลกกับเงินด่วนนะฉันชื่อทาตังนะอย่างไรก็ตามยินดีที่ได้รู้จักนะโอ้ยินดีที่ได้รู้จักกับลุงทาตัง เป็นความคิดที่ดีมากเลยลุงโอเคฮะโอเคไปที่แผงขายขายอันนี้โรงรับจำนำเหมือนเนี่ยโอ้ ไปข้างหน้าและมีเมนูป้าย รายการอยู่ซื้อขายขายแล้วต้องขายสร้อยโอ้ยเฮียสร้อยแม่40 บาท คุณแน่ใจนะว่าจะต้องขายสร้อยใช่ผมแน่ใจ ที่นี่มี ชุบแป้งทอดด้วยนะ มีข้าวชุบแป้งทอดด้วยกรณีที่คุณหิวน่ะ โอ้ขอบคุณมากครับคุณลุง โอ้ได้อาหาร ชุบแป้งทอดนะฮะแล้วก็เดินมาปั๊บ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  โอ้ยอันนี้ยามเหมือนเนี่ยเดี๋ยวก่อน มานี่สิ มองหาใครอยู่เหรอ โอ้ ไทโอเขาเป็นเพื่อนของฉันน่ะอย่าใจร้ายกับเขานักล่ะโอ้เป็นเพื่อนของคุณมิเตอร์ทำตัง ทาตังเองอย่างนั้นหรอโอ้ให้ฉันแนะนำตัว ฉันชื่อติ้วอะชื่อติ้วอะเป็นรปภ.แถวนี้น่ะ คุณชื่ออะไรนะHuwFuได้ไหมยินดีที่ได้รู้จักนะ ว้าวน้ำมันนะแป้งทอดกรอบอ่ะเห็นแล้วน่าอร่อยดีนะฉันให้เอาไหมโอ้จริงเหรอไม่เป็นไร นะจะเกรงใจน่ะโอ้โหเฮียเกรงใจอ่ะให้ฮะโอ้ขอบคุณมากเลยฉันชอบสิ่งนี้มาก อันนี้เราก็กินนะแล้วนายมาทำอะไรที่นี่เหรอHuwFuฮะกำลังมาเยี่ยมเขาอยู่เหรออ๋อเปล่าครับผมกำลังหางานทำน่ะโอ้ แล้วนายมาจากไหนอ่ะหมู่บ้านโบจองลิมาครับ โอ้อะไรนะโบจงลิมาเหรอ ครับ มีอะไรเหรอครับ โอ้ที่ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณย่าของฉัน ฉันไปเยี่ยมคุณย่าที่นั่นเสมอตอนที่ยังเป็นเด็ก โอ้อย่างนั้นเหรอครับเนี่ยแม่ ผมยังไม่เคยได้เห็นคุณเลยนะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ มันก็เรื่องตั้งแต่ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กด้วยซ้ำไม่เห็นก็ไม่แปลก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าผมล้อเล่นนะครับผมล้อเล่นอ่ะล้อเล่นเดี๋ยวบัด ฮ่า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 ยังไงก็ตามเจ้าก็มีความกล้านะเจ้าหนู ไม่ใช่ทุกคนที่จะหางานได้ในวัยเดียวกับนาย มันมีเหตุผลของมันจริงๆอะครับโอ้จริงเหรอเกิดอะไรขึ้นน่ะเล่าเรื่องครับปัญหาทั้งหมดให้พี่เอาโอ้ พระเจ้า มันประทับใจ และตอนนี้ไม่รู้จริงๆครับว่าต้องทำอย่างไร ถ้าคุณต้องการผมสามารถ หาห้องหรือบ้านพักให้คุณได้นะว้าวจริงเหรอ ผมรักคุณเซอร์ตัวสถานที่เองก็ไม่มีอะไรให้ดูมากนักหรอกแต่อย่างน้อยคุณก็มีที่ซุกหัวนอน โอ้มันเกินพอแล้วครับ ตกลงฉันจะจัดการมันก่อนนะคุณรอตรงนี้แหละได้อุ้ยคุณลุงยามใจดีมาก ตกลงหัวหน้าหมู่บ้านบอกว่าคุณสามารถอยู่ในห้องเก็บของของเขาได้นะ ฉันบอกว่าคุณเป็นญาติของฉันเองอีโอ้ขอบคุณมากเลยนะคุณลุงยาม ตกลงให้ฉันพาคุณไปสถานที่นะ ไปฮะลุงยามพาเราไปภาษาไทยมันแปลแปลกๆหน่อยนะทุกคนนะแต่อย่างน้อยก็ยังดีฮะโอ้โหนี่บ้านเราเหรอนี่ห้องเก็บของนะภายในนี้มีเฟอร์นิเจอร์ชั่วคราวเพียงตรวจสอบด้วยตัวเองนายต้องเข้าไปดูด้วยตัวเองนะขอบคุณมากเลยคุณลุงยามคุณนี่ใจดีมากเลยอ่ะ อย่าพูดถึงขนาดนั้นเลยนะ ตกลงฉันควรไปลาดตระเวนก่อนละ โอเคครับขอบคุณมากครับโอ้โหลุงยามใจดีมากฮะอันนี้ ตึ๊บตึ๊บไปฮะโอ้ไปเราเข้าไปที่ห้องเราฮะ โว้ อันนี้อะไรอ่ะคุณสามารถใช้ตู้นี้เพื่อศึกษายกระดับปัญญาของคุณเยสคุณสามารถใช้ตู้นี้เพื่อเก็บของพวกกระเป๋าเป้ได้กระจกฮะดูกระจกฉันเห็นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนี้แล้วได้เวลาหางานไปหางานกันนะ ไปฮะเรากำลังเดินไปหางานนะฮะทุกคน โอ้ โอ้ ที่นี่ มีตำแหน่งว่างงานไหมนะ ลุงยามมาฮะลุงยามมาลุงยามแกเป็นคนดีนะเนี่ยโอ้ หัวฟูกำลังมองหางานอยู่กันเหรอ โอ้ใช่ครับงานที่ผมสามารถทำได้ทันทีมีหรือเปล่าโฮโห นั่นคือสิ่งที่เกี่ยวกับเมืองนี้นายสามารถรับงานง่ายๆได้เลย โอ้ดูเหมือนว่าผม ถูกแล้วนะที่มาที่นี่จริงๆ ตรวจสอบบนกระดานแล้วก็เลือกงานที่นายชอบได้เลยนะตกลงครับคุณลุงโอ้คุณลุงใจดีโอ้โห ยามโรงเรียนคนเล่ขายของข้างถนนเชี่ย อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เลเวล2เยี่ยยามโรงเรียนแล้วก็คนเล่ของคนเล่ขายของข้างถนนเหรอ ยามโรงเรียนดีไหมวะ ยามโรงเรียนพี่มองว่ายามโรงเรียนน่าจะโอเคสุดแค่เฝ้าคนเข้าออกยามโรงเรียน โอ้โหทำงาน7 โมงเลิก3 ทุ่มเหรอ ได้10 บาท เชี่ยคุณได้เป็นเจ้าหน้าที่ชุดทำงานที่เหมาะสมแล้ว คุณพร้อมที่จะไป ไม่เลือกงานไม่ยากจน ยามโรงเรียนช่วงเวลาพัก ไป ทำงานฮะโอ้มันง่ายๆอย่างนี้เลยฮะทุกคนโอ้ มืดแล้วนะหัวฟูขนมอ่ะนี่นายเอาขนมปัง ของเซเว่นอีเลฟเว่นให้ฉันหน่อยได้ไหมนะพอดีฉันจะรู้สึกว่า ฉันแคชเชียร์ด้วยฮะพอดีบางคนอาจจะรู้จักแคชเชียร์ด้วยก็ได้นะโอ้พนักงานเก็บเงินในสถานที่เหล่านี้น่าดึงดูดโอ้ โอเคโอเค ก็ไม่บอกนะเซเว่นไปทางไหนเนี่ยเซเว่นอ๋อนี่ไงโอเคไปเซเว่นฮะจับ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 โอ้นี่เซเว่นเหรอ โอ้เซเว่นอยู่ร้านนี้ฮะ ว้าว Holy shit oh my god สาวเซเว่นอย่างนั้นเหรอ น่ารักจังเลยนะ สวัสดีค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นยินดีต้อนรับค่ะ อู้ oh my god อุ้ยเธอจังแข็งแรงมากเลยฮะโอ้โหดูยกบูโทสมาได้เลย ถอนหายใจเฮ้ย ทำไมฉันต้องแบกของพวกนี้ด้วยนะมันเป็นเพียงเพราะพวกเขาต้องทำธุระอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะอะไรอ่ะ คุณกำลังมองอะไรอยู่คุณไม่เคยเห็นผู้หญิงอ่ะถือกล่องมาก่อนหรือไงอ้าว เหี้ยอ๋อไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรฮะขอโทษด้วยนะฮะ ความจริงคือ คุณหน้าตาน่ารักแล้วก็สวยมากเลยนะแต่ก็ดุมาก อันนี้เราคิดในใจฮะเราคิดในใจโอเคนี่เป็นเซเว่นนะฮะ เราต้องการ ขนมปังนะ ซื้อโอ้ซื้อนี่ไงโอเคโอ้โหน่ารักนะเนี่ยซื้อขนมปัง20 บาทครับใช่ โอเค คุยได้ไหมคุยได้ไหมขอคุยหน่อย คุยจีบพูดคุยเฮ้ยคุณเป็นคนใหม่ที่มาที่นี่เหรอยินดีที่ได้รู้จักนะฉันชื่อซินดี้เลตาลี่โอ้โหซินดี้แม่งน่ารักจัดเลยว่ะทุกคนเลย ลุงยามใช่ไหม แล้วลุงยามไปไหนอะลุง โอเคไปนอนก่อนก็ได้ครับไป รอเช้ารอเช้าโอ้โหโอ้โหเราต้องแบบอันนี้ทุกครั้งเลยเหรอ นี่เลยฮะ ใช่ บันทึกและนอนหลับโอ้ โอเค นอนหลับครับอันนี้เราเลือกความรู้ฮะแล้วก็ ตื่นมาเฮ้ยน่าสนใจเกมนี้เป็น story เลยเนี่ย วันนี้ผมทำงานหนักมากเลยนะผมไม่แน่ใจว่าผมมีเงินอยู่150 บาทเนี่ยเพื่อจ่ายหนี้พ่อกับแม่ในวันอาทิตย์โอ้โหต้องรีบละผมเหนื่อยมากแล้วหมดสติไปเมื่อคืนนี้วันนี้ก็เลยตื่นสายอ้าว สวัสดี HuwFu รู้หรือเปล่าว่าคุณตาตั้งรู้จักเอื้อเพื่อเผื่อเผื่อเพื่อนฝูงนะควรจะเป็นเพื่อนกับเขาด้วยนะคุยกับ ฉันหลังจากที่คุยกับเขาเสร็จแล้วนะฉันมีบางสิ่งอยากให้นายนะ โอ้โหโอเคโอเคมันปิดเพลงได้ปะเนี่ย setting โอ้ปิดเพลงได้โอเค โอ้โหตายเถอะลิขสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้เอาละลุงสวัสดีครับโอ้HuwFu ยินดีที่ได้รู้จักนะเอาลุงจำผมไม่ได้เหรอลุงจำเราไม่ได้ซะแล้วนะ เอาล่ะทำ quest แนะนำ quest หนึ่งอ่ะโอเค ให้ไปฮะโอเคอ่ะโอ้เราต้องยกให้เงี้ยเหรอ โอเคขอบคุณมากเลย เริ่มพูดคุย โอ้สวัสดี มาหาฉันได้ตลอดเวลาเลยนะ ปาไหมเอ้ยนี่ใครอ่ะคุณปู่อ่ะคุยกับคุณปู่เลยนะ โอ้ คุณเซนเดี๋ยวนี้โอ้พ่อหนุ่ม คุณยังใหม่ในคิดทามไพ ชื่อเมืองนะใช่ไหมนะเรียกฉันว่าเซนก็ได้นะโอ้ว้าวสวัสดีครับเซนนะ เฮ้ยเราแวะไปหาสาวเซเว่นดีกว่าโอ้ ลุงขอโทษทีนะ <laughs> เราแวะไปหาสาวเซเว่นดีกว่านะ พอดีคิดถึงสาวเซเว่นขึ้นมาครับ สาวเซเว่นอยู่ไหนนะโอ้นี่ไงเนี่ยโอ้สวัสดีครับสาวเซเว่นโอ้ทักทายหน่อยทักทายหน่อย พูดคุยโอ้สวัสดี ซื้ออะไรดีนะซื้อไข่ได้ปะไข่10 บาทแล้วก็ ขนมบะหมี่ขนมปังซื้อไข่ดีกว่าฮะเอาไปฝากลุงเลยไหม ใครวะฮัลโหล โอ้เจ๊เหรอเจ๊เบลล่าฉันชื่อเบลล่านะ ฉันชื่อเบลล่าจะเรียกฉันว่ามาดามลาล่าก็ได้ โอเคโอ้ ไปฮะมาทักทายอุ๊ยเดี๋ยวเอาไข่ให้ น้องเซเว่นจะดีไหมเนี่ย ว้าวฉันชอบสิ่งนี้ขอบคุณนะ <laughs> ไอ้เหี้ยน้องเซเว่นชอบไข่อย่างนั้นเหรอโอ้ my god เอาละโอเคมาหาลุงนี่ดิเราก็น่าจะเอา ไข่ให้ลุงหน่อยนะ เอาไข่ให้ โอ้ขอบคุณมากเลย คนเรียกขายข้างถนน ไปทำงาน ทำงาน โอ้ยขายของครับขายของครับไปนอนนะ วันนี้เราจะเอาแต้ม point อะไรดีนะ แต้ม point ตรงนี้ก็ เป็นความรู้ใช่ไหม ปัญญาบวกหนึ่งฮะอันนี้ปัญญาเราก็อุ้ยห้องเก็บชอบเก็บของฮะอันนี้ไป นี่เก็บนี่เก็บ โอเคแล้วก็อันนี้คือฝึกพูดฮะเพราะฝึกพูดดีกว่า การสื่อสารบวกหนึ่งฮะโอเค การสื่อสารฮะใช้แต้มการสื่อสารแล้วก็ อันนี้ ความแข็งแกร่งบวกหนึ่งฮะโอเคอ่ะนอนและบันทึกเอาล่ะเช้าวันต่อมาทุกคนโอ้ฉันเหนื่อยวันนี้เหนื่อยนะไปฮะเอา ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทักทายคุณลุงก่อนนะคุณลุงตาตังคุณลุงคนนี้แหละนะครับทักทายก่อนโอ้สวัสดีเป็นยังไงบ้างล่ะHuwFu ผมมีไข่มาฝากคุณลุงครับ คุณลุงไม่ชอบไข่อะ เชี่ยคุณลุงไม่ชอบไข่วะ คุณลุงยามสวัสดีครับพูดคุยโอ้สวัสดีใน ต้องตื่นตลอดเวลานะ โอ้ให้ตายเดี๋ยวไปหาสาวเซเว่นก่อน <laughs> ไปหาสาวเซเว่น อ๋อ โอเคโอเคอุ้ยอุ้ยน้องเซเว่นไม่ได้นี่บ้านน้องอยู่นี่หรอ เชี่ย อรุณสวัสดิ์เชี่ยโอ้ น่ารักจัดเลยดูดิอันนี้คือ เหมือนกับรักษา ออกกำลังกายด้วยเหรอครับเนี่ยอันนี้คือบ้านใครครับกูเข้ามามั่วเลยเว้ยอาจารย์แดงเหรอครับเนี่ย โอ้มาดามว่ะ นางนัวอรุณสวัสดี ฉันช่วยคุณได้อย่างไรพูดคุยกันก่อนนะ โอ้ฉันชื่อ นางนัว ยินที่ได้รู้จักนะHuwFuนะนางนัวขายอะไรปะเนี่ย ขายอะไร ซื้อ ไข่ ไก่แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฮะไข่ เดี๋ยวเอาแล้วเซเว่นแล้วใครทำเซเว่นอ่ะ เอาไข่ให้ โอ้ฉันชอบมากเลยแหละโอ้โห เดหนึ่งหัวใจ โอ้ยผมได้แอปเปิลโอเคฉันได้รับคูปอง3คูปองโอ้ได้แอปเปิล เชี่ยอันนี้อะไรอ่ะ ไม่ได้ฮะ แล้วเซเว่นใครทำงานแทนอ่ะเอาไปดูเซเว่นหน่อยดิแล้วใครทำงานแทนเซเว่นอ๋อคุณตานี่หว่าทักทายคุณตาหน่อย หวัดดีคุณตาโอ้สวัสดีหนุ่ม เซเว่นใครทำงานแทนปะ ดูดิ ว้าวไอ้เหี้ยผู้จัดการเลยเนี่ย โอ้โหสาวเซเว่นแต่ละคนนี่มันเบิ่มเบิ่มบึ้มบั่มซัมเบ้เลยอ่ะยินดีสวัสดีเซเว่นเว่นสวัสดีค่ะ ว้าวสวยจังนางแบบเหรอเชี่ย ตัวละครเรายังอุทานเลยอู้สวยจังนางแบบวะเนี่ยโอเคโอเคโอ้ไม่ฉันต้องโฟกัสฉันต้องโฟกัส เสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเคค่ะเสร็จแล้วค่ะ ฉันมาที่แคชเชียร์ทันทีโอ้นางอ๋อเธอเป็นนางฟ้าแบบนี้หรืออะไรอยู่ในรายการทีวีหรือเปล่านะเชียร์ สวยมากเลยครับโอ้โหนางฟ้าก็ต้อง ซื้อนะโอ้นางฟ้ามาเองฮะทักทายนางฟ้าทั้งหน่อยฮะ พูดคุยฮะ โอ้ คุณคือคุณ HuwFu หรอฉันชื่อซาร่านะ ยินดีที่ได้รู้จักเชียซาร่าซาร่าเอาไข่ไหม โอ้ขอบคุณนะอุ้ยซาร่าไม่ชอบไข่หรอทำไมอ่ะซาร่าไม่ค่อยชอบไข่ฮะดูจากซาร่าแล้วซาร่าน่าจะชอบแบบ something นะครับไปทำงานดีกว่า คุณลุง ไงบ้างอ่ะ เอาไข่มาฝากครับคุณลุงโอ้ ขอบคุณเนี่ยฉันชอบไข่มากเลยละเอ้ยเหมือนลุงยามจะชอบขนมปังนะเราก็ลืมซื้อขนมปังมาให้ลุงยามเลยเล่ขายขนมดีกว่าไปโอ้ทำงานอะจุ๊บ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 อะโจอะโจอะโจโอโจอะโจโอ้ยนี่20 บาทอะโจอะโจอะโจถ้าเราฝึกความแข็งแรงเราจะได้แต้มมานานี่ขึ้นเยอะเลยใช่ไหมเนี่ยเข้านอนดีกว่าเข้านอนดีกว่าผู้คน แหมวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะ โอเคเข้านอนฮะ เอาล่ะต้องฝึกความแข็งแกร่งให้ดูทรงแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ใช้ อ๋อแล้วก็บันทึกและนอนฮะโอเคสวย เย้ เอาล่ะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับวันนี้ก็ วันที่4แล้วนะครับเอาไว้เจอกันอาทิตย์หน้าเฮ้ยเกมนี้สนุกมาก เอาไว้เจอกันมาติดตามว่าพี่นั้นจะจีบใครหรือจะหาเงินไปส่งแม่ได้ทันหรือเปล่า นะฮะก็อย่าลืมติดตามมันด้วยเอาไว้เจอกัน EP หน้า EP นี้ขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย